ศีลขาวสะอาดแจ้ง ไผกะแบ่งมโนนำ ศีลกับธรรมมันเทียมทัดคู่ ควรมาครองลา เพิ่น
ยังคงคุณภาพคือเก่าอยู่
บ่ท่อเก่าดอก
แม่นบ่
เนี่ย มันออกหมด
ออกช่อง
เขาบอกว่า เอ้ย จะหัวอะไร ยิ้มแล้วกันหัวมันเห็น
เอ้า มันแม่นความเขาแม่นอย่าคิด
แม่น เบิ่งเครียด สิไปเครียดได้หยังเนาะ
ถ้ามันบ่คือความเพิ่นว่า เฮาก็บ่ต้องเครียด
ก็บ่เครียดละ มันบ่คือ เฮาบ่คือความเพิ่นว่าแหม
คันคือความเพิ่นว่าก็บ่เครียด
ก็บ่เครียด
มันแม่นความเพิ่น
มันแม่นความเพิ่น
คันบ่คือความเพิ่นว่าเฮาก็บ่เครียด
เฮาบ่เครียด
มันบ่แม่นความ
มันบ่แม่นความเพิ่นว่าเนาะ
เออ เข้าท่า <laughs> สุดยอด สุดยอด
บัดนี้ก็น้องบ่เครียดแล้ว บัดนี้เฮาสบายใจ
ผู้ใดได้กำไรติ
เฮานี่แหละได้กำไร
เฮาได้กำไรเนาะ
เออ เฮาจิตใจเฮาสบายบ่ล่ะ เฮาบ่มีความโกรธ
เป็นพระเอก บ่มีหยัง อีหลีพี่น้อง เพราะนั้นเป็นพระเอกเรื่อง รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์ แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่ง โลกที่มีแต่ความม่วนความซื่น เสียงร้องเสียงลำเสียงพิณ ให้พี่ให้น้องได้ฟังเพื่อคลายความตึงเครียดในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ มื้อนี้นำหาครูบาอาจารย์อีกผู้หนึ่งที่เคยร่วมงานนำกันครับ เป็นพระเอกอยู่นำกัน แต่ก่อนผมตีกลอง นำหาสองเทื่อสามเทื่อแล้วหัวแต่พ้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมฝากเพจโลกของเผิ่งนำ ติ๊กต็อก เข้าไปเบิ่งเพื่อคลายเครียด นำมาหาศิลปินอีกผู้หนึ่งที่เคยร่วมงานกัน เป็นหมู่กันครับพี่น้อง แต่ว่าหมอบ่เฒ่าดอก ที่เป็นผู้เล่น พาพี่น้องมาเบิ่งครับ
บ่เฒ่าแต่อันหัวหงอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขออนุญาตติดไมค์แป๊บหนึ่ง
แข้วก็บ่เต็มเด้
<laughs> แข้วบ่เต็มติ
เออ
ธรรมดาไปตามอันตามช่วงเวลามันเนาะ
กะล้ำออกไปสิ โอ้ย ลมก็สิออกหม่องมันว่องนี่แหละ
อันนี้บ้านหยังนี่อาจารย์
บ้านในหนองไฮ
บ้านหนองไฮมันเป็น
ตำบลนาเพียง
หมู่นาเพียง
เออ อำเภอชุมแพ
มันเป็นชุมแพบ่
ชุมแพเฮานี่แหละ จังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ให้อาจารย์เอิ้น ขออนุญาต
นี่แหละ คันเว้าแล้วมันนั่นหมู่ หัวกันยิ้มแก้ว
เป็นหมู่นะครับ เป็นหมู่กันครับ แต่ก่อนเพิ่นเป็นพระเอก ชื่อว่าพระเอก แต่ก่อนพระเอกอิหยังก็ชื่อ
พระเอกสุภชัย
ชื่อสุภชัย ชื่อเล่นชื่อว่า
เดีย
เดียครับ เป็นบ่ฮักบ่แพงรวบหัว
ผู้นั่งอยู่ทางกลางว่า เจ้าอย่ายิ้มเด้อซั่นว่า
เอ้า บ่ยิ้มเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ธรรมดา คันอายุหลายมันเป็นซี้เด้
เออ ฮะ
หน้าอยากให้ขาวบ่ขาวนี่
เออ
ฮู้จักว่ามันขาวอยู่ไส พี่
โอ้ ขาวอยู่ตึง
ขาวอยู่ผม บัดนี้หน้าอยากให้ตึงบ่ตึงบัดนี้
เออ
ตึงใส่ฮู้จักบ่ พี่ หูพี่
เออ เออ
เป็นจั่งซี้
ธรรมดาละสังขาร
ครับ ขออนุญาตถามตอนนี้อายุหลายปานใดแล้ว
อายุติ
50 เท่าใดนะ
50
บ่บอกกันเลยเนาะ 50 กว่าๆ เนาะ
กว่าๆ 50
แต่ว่าอีกบ่โดนก็ได้เงินเดือนแม่นบ่
56 คือ
56 57 นี่นะ
เออ ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
56 57 ประมาณนี้ละ 08 ก็สิประมาณนี้มั้ง 50
แม่น แม่น 56 57
เออ
อันนี้ขอเอิ้นแบบธรรมดาเนาะ อนุญาตถามหมู่กัน เฮาเฮ็ดช่องยูทูบ ช่องยูทูบโลกของเผิ่ง คันพิมพ์เข้าไปเบิ่งโลกของเผิ่งก็สิเห็นโลดว่า มีหยังหา นำหาหมู่พวก นำหาศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆ แต่ก่อนเพิ่นเป็นพระเอก พี่น้อง พระเอกอยู่ชุมแพดาวสยาม ให้ถามในวัน ก่อนสิไปอยู่ชุมแพดาวสยามอยู่คณะใดก่อน คณะแรก
คณะแรกนี่เนาะ คณะ ส.พนมศิลป์
ส.พนมศิลป์อยู่บ้านไหน
ส.พนมนี่แหละ อยู่บ้านเฮานี่แหละ
โอ้ บ้านหนองไฮ
นี่แหละ อาจารย์สมภาร
โอ้
อาจารย์สมภาร โทเจต
โอ้ เอิ้นเพิ่นพ่อสม พ่อสม
เออ พ่อสม เพิ่นตั้งคณะ เพิ่นก็เลย ที่แรกบ่ทันว่าคิดว่าสิเป็นหมอลำเด้
<laughs>
ไปเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งคณะใด
ไปเบิ่ง
จุดประกายครับ
ขึ้นจากแต่มาเที่ยวเนาะ บัดนี้บวชสึกออก ก็เลยไป เพิ่นมีงาน ไปเบิ่งหมอลำนำเพิ่น เพิ่นไปลำใน บัดนี้แล้วพอสอดแจ้งเพิ่นว่า หัดหมอลำบ่ ซั่นว่า เป็นหมอลำบ่ ลองเบิ่งดู ซั่นว่า
พ่อสมน่ะบ่
ลองเบิ่งเบิ่ง เอ้า ส่วนมากไอ้หมอลำต่างๆนี่เพิ่นสิไต่เต้าจากที่ตัว
กุมาร
เออ ตัวกุมารตัวหยังนี่ หัดหมอลำปุ๊บ ให้เฮาเป็นพระเอกเลยแหม เบิ่งดู
โอ้ กดดันขนาดตัวนี้
กดดันเนาะ งานแรก งานแรกกันตอกเหล้าขาวไป โอ้ มันเกือบ
เดี๋ยวนะครับ ปิดไมค์
เออ
เมาจนสิลำบ่ได้พุ่นน่ะติ
โอ้ย ตอกเหล้าขาวไปอัน เกือบครึ่งขวดว่าเกือบขวดน้อยหนึ่งว่า โบกยังไงตอกเข้าไปมาลำโคราชแหม
เออ
ตอนนั้นยังได้ไปนำบ่ฮือ
งานแรกบ่
งาน
เออ
งานแรก
คณะใดนี่
คณะ ส.พนมศิลป์นี่แหล้ว
เออ ลำอยู่นำเพิ่นจักปี
แต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จเด้ งานแรกนะ
เอาบ่
มันคนเบิ่งนี่ ห้วย แนวเฮาอัน
เฮาเก่ง
เฮาเก่งแล้วเฮางานแรก
มันบ่เป็นธรรมชาติ
มันบ่เป็นธรรมชาติเด้ ซ้ำบ่นำเฮาก็ตื่นเวทีเนาะ เอาไปลำครั้งแรกเป็นพระเอกเลยนะ มันบ่น่า
<laughs> ที่ความกดดันมาอยู่หั่นเลย
ความกดดันมาอยู่หั่น บัดนี้ก็ ไอ้ธรรมดาเนาะ คนเบิ่งยามซ้อมมันก็บ่ปานใดแล้ว มันบ่เนาะ <laughs> มันก็บ่คือที่เฮาอยู่ดาวสยามล่ะเนาะ
เขาเจ้าก็ตีกันหยังอยู่ อยู่จักปีอยู่ ส.พนมศิลป์
โอ้ จักปีละฮึ มันก็โดนแล้วเนาะ มันก็ลืม
แม่นๆ
อันนี้เฮาจำบ่ได้ดอก
จากหั้นแล้วไปคณะอื่นอีกบ่บัดนี้
จากหั้นแล้วนี่เนาะ ไปอยู่อุดมศิลป์
โอ้ย คุณแม่อุดม
เออ เพิ่นก็สิเห็นแววเฮาล่ะ เพิ่นเอาเฮาไปลำอยู่ชุมแพ บัดนี้พอลำแล้วเพิ่นเอาไปนำเลย ไปฝึกฝน ว่าง่ายๆ
เพิ่นเห็นเฮาลำอยู่อันอุดมศิลป์เนี่ย หรืออยู่ ส.พนมศิลป์
เพิ่นเห็นเฮาอยู่ ส.พนมศิลป์นี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นมีงานเพิ่นเอาเฮาไปลำเลยเอาเป็นพระเอกอีกเลย
โอ้
แต่เพิ่นก็คิดว่าเฮายังบ่ผ่าน
อ๋อ เพิ่นเอาไปฝึก
เออ ไปฝึกอีก บัดนี้ก็ลำอยู่อุดมศิลป์ก็สมคือไป สิไปได้ดีอยู่ดอก บัดนี้ก็เลยได้กลับมา ส.พนมศิลป์อีก
กลับมา ส.พนมศิลป์อีก เอามาอยู่สังกัดเดิมอีก
สังกัดเดิมอีก
มันก็ไม่เป็น ส.พนมศิลป์คือเก่าหั่นบ่
คือเก่า
หลังจากนั้นแล้วจังได้ไป
จังได้ไปชุมแพดาวสยาม
ชุมแพดาวสยาม
เออ เฮาจังไปพ้อกัน
ไปพ้อกันอยู่ชุมแพดาวสยามพี่น้อง ปี 34 เนาะตั้งเนาะ
เออ แต่มิตรก็สิจำได้ดีอยู่ แต่เฮาก็อาจจะลืมไปแล้ว
ตอนนั้นเฮา
เออ ตีกลอง เพราะว่าเฮาห่างวงการมาโดน
เขาสิเอิ้นมือกลองมิตร มือกลองมิตร
เออ
<laughs> ม่วนโลกของเผิ่งซุมื้อมันเถาะ
บ่ทันเป็นหมอลำช่วงนั้นน่ะ
ก็สิเผิ่งนี่บ่แม่นหยังนี่ ก็ใส่ชื่อเผิ่ง อันมักกลองคือจารย์เผิ่ง ลาวสิเป็นคนบ่พอแน่ ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
มักกลอง จารย์เผิ่ง เฮาก็สิเป็นไอดอลของเฮาแน่บ่
ลาวมักตีกลองว่าซั่น
เออ
บัดนี้เฮาก็เป็นคนมักตีกลอง ว่าแต่เผลอบ่ได้เฮาขึ้นตี เขาเอิ้น โอ้ บักเผิ่งที่บ้ามักตีกลอง เขาว่าจั่งซี้ ก็เลยหัดตีกลองมา
เออ
ไปพ้อกันอยู่ชุมแพดาวสยาม บัดนี้เฮาอยู่หั่นหลายปีอยู่เด้เนาะ
ห้วย หลายปีแล้วเนาะ
ยังจำได้จักกลอนบ่ กลอนลำบัดนี้
เอ้า มันก็พอได้จำ ก็มีกลอนจำได้แน่ ลืมแน่ไปแต่ว่ามันห่างโดน
มันคือบ่เฒ่าอัน มีเคล็ดลับหยังบ่ เดี๋ยวให้ถามแหน่ ถามเกี่ยวกับเคล็ดลับกับอารมณ์นี่ สมมุติว่า เคยได้ยินว่าเนาะ บ่เป็นตาเครียดเป็นน่ะแม่
เอ้า
มีตลอด
เฮาก็บ่เครียดแล้วเนาะ
สมมุติว่ามีคนตี คนด่าจั่งซี้แหม สมมุติว่า เอา แม่นโตบ่กินเหล้าก็ซ่างเนาะ
เออ
สมมุติว่า โอ้ย มากินแต่เหล้าแท้นะ หมายถึงว่าอิหยังก็ซ่าง
เออ อิหยังก็ซ่าง
คันเขาตีนี่
เออ
คันเขาตีนี่ เขาว่าให้นี่ เครียดบ่
เอ้า คันแม่นความเขา เฮาก็บ่เครียด
คันแม่นความเขาบ่เครียด
เออ คันจั่งคือความเขาว่า เฮามันคือเขาว่าแหม เฮาสิเครียดให้เขาเฮ็ดหยัง
แน่ ถ้าบ่แม่นความเขาได้บัด
เฮาก็บ่เครียดแล้ว เฮาก็เป็นเฮา เฮาบ่เป็นคือความเขาว่าแหม เฮาก็บ่เครียดแล้ว
แสดงว่าชีวิตนี่บ่มีเครียดเลยตัว
บ่แล้ว สิไปเครียดเฮ็ดหยังเนาะ
อุ้ย มันดีแท้ อุ้ย อย่าว่าสัตว์ว่าที่เขาจับมือ จับมือเนี่ย ความนี่สิเอาไปใช้เด้ ขออนุญาตเอาไปใช้เด้อ
เออ บ่เป็นหยัง
คันคำว่า
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์
เพราะว่าอันเฮาเฮ็ดงานเกี่ยวกับโซเชียลมันต้องโดนอยู่แล้ว
ต้องโดน เออ
แม่นดี เพิ่นก็ชม
เพิ่นก็ชม
บ่ดี
บ่ดี
ดี บ่ดี ดี เพิ่นก็ชม หมายถึงว่า
ก็มีคนชอบกับคนบ่ชอบเด้
เพราะว่ามันบ่คือกัน ความคิดแต่ละคน
บ่คือกัน ความคิดของคนบ่คือกัน
สมมุติว่าเออ โอ้ย มันคือม่วนแท้ เพิ่นก็ชม
เออ เพิ่นก็ชม
บางคนว่ามันก็บ่ม่วนสำหรับทุกคน
เออ บ่ม่วนสำหรับทุกคน คนมันมักบ่คือกัน
บ่เข้าท่าดอก อย่าเฮ็ดแนวนี้ เฮาก็บ่ต้องเครียด
เฮาก็บ่ต้องเครียดเฮาก็เฮ็ดของเฮาดีที่สุด
เออ คันเพิ่นว่า
คันเฮาก็ปรับปรุงเด้ คันเพิ่นว่าหม่องที่เฮาบ่ดีแม่นบ่ล่ะเฮาฮู้ว่าคันมันบ่ดีเฮาก็ต้องปรับปรุง
เฮาก็ปรับปรุง ปรับปรุง แต่ว่าเฮาบ่ต้องเครียด
เฮาบ่ต้องเครียด สิไปเครียดได้หยังเนาะ
ถ้ามันบ่คือความเพิ่นว่า เฮาก็บ่ต้องเครียด
ก็บ่เครียดล่ะ มันบ่คือ เฮาบ่คือความเพิ่นว่าแหม
คันคือความเพิ่นว่าก็บ่เครียด
ก็บ่เครียด
มันแม่นความเพิ่น
มันแม่นความเพิ่น
คันบ่คือความเพิ่นว่าเฮาก็บ่เครียด
เฮาบ่เครียด
มันบ่แม่นความเพิ่น
มันบ่แม่นความเพิ่นว่าเนาะ
เออ เข้าท่า <laughs> สุดยอด สุดยอด
นับถือ บัดนี้ก็เฮาบ่เครียดแล้ว บัดนี้เฮาสบายใจเด้
ผู้ใดได้กำไรติ
เฮานี่แหละได้กำไร
เฮาได้กำไรเนาะ
เออ เฮาจิตใจเฮาสบายบ่ล่ะ เฮาบ่มีความโกรธ
เป็นพระเอก บ่มีหยัง อีหลีพี่น้อง เพราะนั้นเป็นพระเอกเรื่องพระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
เพิ่นเป็นพ่อกาขาว
เออ
พ่อกาขาวใส่ชุดสีขาวย่างแต่ก่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย แอวกิ่วของน้อง
แต่ก่อนแอว 27
เออ
เดี๋ยวนี้ 32 หรือ 33
อยากให้หมู่หรือว่าอาจารย์สุภชัย อาจารย์เดียนี่ ลองทบทวนก่อนลำ เพราะว่ามักอยู่ตอน สี ขอประกาศกำนี้จำได้อยู่นี่ เอาจักสองก่อนเนาะ
เดี๋ยวๆ เอาจากก่อน
เอาจากก่อน จากก่อน
เดี๋ยวขออนุญาต
อารมณ์ดี พระเอกมุมบวก มากมากมาก อ่ะ ลองเบิ่งเนาะเพื่อนเนาะ
ลองเบิ่ง ลอง บ่ได้ว่าโดนเนาะ จักมันสิเป็นจังใดล่ะ ย่านลมออกหม่องนี่ล่ะ หม่องนี้แถววังนี่ล่ะ หม่องนี้สิออก สีละขาวสาดแจ้ง ไผกะแบ่งมโนนำ ศีลกับธรรมมันเทียมทัดคู่ ควรมาครองลา เพิ่นยังว่าอุปมาอุปไมยแล้ว โอเสมอเฮือคำไม้ทอ น้ำล้นอ่าวยังลอยคอ ลงสมอประภาคลื่น เอาขึ้นมือเป็นสื่อแนม สีละไมผู้แลกแย้ม ใสกะแจมบ่อนแนมทาง เสมอลางมาลองรถแล่น เลยจนคุ้งปาย เทียมจิตกายใจลิ้น เอาตีนมือมายือปอน นิพาหอนที่กาวตาน สะพานแก้วกาเฮียม เพิ่นยังว่าโลกกับธรรมเป็นปองเยี่ยม บ่ได้เปรียม ไปนำลม ยึดโคดมหญิงชาย กายมาเจริญเรื่อย บ่ยอมเปลือยกายอ้างกลางทางให้โลกตัวยึดธรรมะ สัพพัญญูปูชนียังนอบน้อม บ่ยอมต้านดอกผ่านคุณ ถึงสิลอยอยู่จังนุนในอ้อมอุ่น ยังคอยโอบอุตสาเพียรอยู่ในภพ เพื่อนิพพานเป็นทุนตั้ง อาเจียรังบ่มีไก่สมนามไทยผู้ไทยแต่ง เรื่องความฮัก เรื่องความแพง คือดังแสงอาทิตย์ต้องมองแจ้งอยู่สู่ทาง ดับหากมีมืดบาง คืนฮุ่งบ่ทันเหิง อยู่ทางเลิงเลิงใสกอม ผ้าไหมพรมพื้น วันคืนมียามแจ้ง คือแสงเพ็ญยังพ้นพอ อันความรักสุภใจหนอ เห็นสิรออยู่บ่แล้ว มาคือแก้วใสสุรา นี่นา
อุ้ย ขอบคุณ ขอบคุณหลาย ยังคงคุณภาพคือเก่าอยู่
บ่ท่อเก่าดอก
แม่นบ่
เนี่ย มันออกหมด
ออกช่อง
เขาบอกว่า เอ้ย จะหัวอะไร ยิ้มแล้วกัน หัวมันเห็น
เอ้า มันแม่นความเขาไหม อย่าคิด
แม่น มันออก บ่ได้เครียด บ่ได้ เพิ่นบอกว่าอย่าหัว
เพิ่นบอก อย่าหัว
เออ อย่าหัว เพราะว่าเพิ่นสิเหลียวเห็นแจ่วว่อง
บ่ เห็นดีเด้ คนเห็นก็สิได้มีอารมณ์ดีนำเด้ เออ มันหักบ่ มันหักบ่เพื่อน
ถึงถอน ถึงหัก ถึงแตก
โอ้ ถอน ยามมื้อเช้าถอน
บ่แม่น บ่แม่น เขาปวด บ่แม่นถอนอันนั้น บ่ บ่ บ่
โอ้ มันปวด
อันนั้นบ่ดอก
แม่น แม่น ต้องบ่กินแต่ใด
เออ
บ่จักอยู่ ครับ
ถ่ายไว้
ครับ โอ้ ครับ อีพ่อเลยครับ รูปถ่ายมาให้ครับ มันปวดเลยถอน
มันปวด เล่มที่เฮาถอนนี่เนาะ เดี๋ยวก็ปวด อ๋อ เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็เซา เฮาก็ต้องถอน แต่บางครั้งเล่มใดที่มันเฮาถอนบ่ทันหักก่อนก็มี บัดนี้ไปย่ำถืกของหยังแตกก็มี
โอ้ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนหลายๆ อยู่ดีมีแฮง ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องโลกของเผิ่ง บ่พ้อกับหมู่โดน <laughs> บ่พ้อกัน เพิ่นเลี้ยงก้อยไหมพี่น้อง แซ่บแซ่บครับพ่อครับ ครับ อยู่ดีมีแฮง พี่น้องสุขกายสบายใจร่ำรวย พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ที่อยู่ต่างแดนและอยู่เมืองไทย เข้ามากดซับสไครบ์ ผมแสนดีใจจนน้ำตาซึม ผมบ่ลืมคุณท่านที่ติดตามผลงานโลกของเผิ่ง นอพอนอพอ พนอพอ